เย้เย้เย้ น่ารักปะน่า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 ปะน่าน่าน่ารักปะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราซีซันแซในช่วง
ซีซันแซน
Reaction นะคะ วันนี้พวกเราสองคนมา Reaction
Red Velvet
เพลง Power Up นะคะ
เพลง Power Up
เนาะ
วันนี้ร้อนจริงๆเนาะทุกคนเนาะ
บา บานานาบา
ไปฟังกันเลย เริ่ม ชอบธีมอ่ะ เห็นธีมที่เป็นตอน teaser แล้วน่ารักดี
วู
เนี่ยแหละ
้
ชอบความสดใสอะเนาะ โอ้สิ่งแรกที่เห็นคือตุ้มหูดอกไม้
ตุ้มหูใหญ่มากเลยนะเนี่ย
อ๋อซึงกิอยู่
อ๋อเพราะมันละลายหรือเปล่าเฮ้
เลยเออ
เพราะมันร้อนมันก็เลยละลาย
ใช่มันร้อนเนาะมันร้อนมันละลายจริงๆแหละ เพลงมีความคุกกี้จาอยู่นะ
โอ้ ตะกี้เนี่ย
เวนดี้
เวนดี้อ่ะแอบคล้ายๆไอรีนอยู่นะ
เออเพลงน่ารักอ่ะ
เออเนาะ
เย้เย้
อ๋อ tie-in ลิปปีกเหรอ
ไทยหรือเปล่าไม่ยังไม่เห็นยี่ห้อ
โอ้ยรู้ว่าทุกคนต้องกดพอชดู
เฮ้ยชอบธีม MV อ่ะทำสวยนะไอเดียดี
ดูแบบเออ
มีความไอเดียเนี่ยเออมีความไอเดียดีอ่ะ
ดูดิดูดิ
จอยโอ้ยจอยฉัน
โอ้โห
อืมเออเออ ชุดสวยนะชุดสวยทุกคนอ่ะ
ใช่คอนเซปต์ดีช่วงคอนเซปต์สวยเรียกเอ้ยไม่
เออคอนเซปต์สวย
comeback ครั้งนี้คอนเซปต์ดีเพลงก็ดีด้วยนะ
ใช่ เพลงก็ดีทุกรอบอะรู้สึกนะ
ไม่มันดูเข้ากันไง
ซึงกิ
ชุดอะไรแบบเนี้ยทุกอย่างมันดูแบบ
อืม อุ๊ยถัดผมข้างหน้านิดนึงได้ไหมนี่
โอ้
ไอรีน พยายามเต้นแล้วเมื่อกี้ โอ้ย ชอบชุดเหลืองอ่ะ อุ้ยสวย
สวยเนาะเยลีเนาะ
อืม
เยลีไหม
ไอรีนไอรีน ไอรีน น่ารักปะน่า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 ปะน่าน่าน่ารักปะ เอ้ยน่ารักอ่ะ
บานา
โอ้เนี่ยชอบชุดสีเหลือง
ชอบเสียงซึงกิอ่ะ
เออใช่
เนี่ยเหมือนคุกกี้จาตะกี้เนาะ
เออมีความคุกกี้จ่า
เย้เย้เย้โอ้โห
เออดีอ่ะเอ็มวีสวยมากอ่ะเออ
สร้างสรรค์เวอร์อะ ชุดไหนก็สวยหมดเลยเลือกไม่ถูกเลย
บานานา
บานาน่าบาบาบานา
บาบาบานะเออไปทั่วเลยนะทุกคน โอ้
โอ้โห สวยอ่ะเอ็มวีสวยอ่ะ
เออ MV สวย
น่ารัก
คือจะมีความแบบ summer แบบ pastel summer แบบสดใส
แต่ก็ไม่ได้พาสเทลขนาดนั้นนะ
ก็สีในเนี้ยคือเหมือนมีความแบบ
มันไม่ได้จ้าเกินไป
มีเขาเรียกว่าเป็นความสดใสเนาะ
ใช่ ดีมากๆเลยอ่ะ
จะมี summer แบบแซ่บๆ summer สดใสอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหม
คือดีอันนี้เพลงดี
เออ power up จริงๆรู้สึกว่า
ฟังแล้วมันแบบสดชื
ใช่ สด่ชื่นชอบท่อนที่ติดหูก็คือบา
นมันดูแบบ บานาน่าบาบาบานาแล้วก็ร้อง
นานาบาบาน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 า บานานาบาบาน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 าบาบา
ใช่หรือเปล่า แล้วก็ชอบความ
นา นานา
ครีเอทีฟที่ว่า
something แบบ banana คือมันเป็นความว่าแบบเหมือนคำ banana เนาะ
อือหือ
เหมือนไอตัวมินเนี่ยนอะ
คือชอบความคิดสร้างสรรค์ที่ว่าแบบว่ามันเป็น
ชอบอะ
summer ใช่ไหมแล้วทุกอย่างก็ละลายเพราะด้วยแดดด้วยอะไรอย่างงี้ก็มันเป็น
อืม
summer มันแบบ
ชอบไอเดีย
ใช
คอนเซปต์ของ
่
MV นี้นะ
แล้วก็มันดูแบบโอ้โห fairy มากมันดูแบบ
มีความ
นู่นนี่นั่น
มีความแบบความ art แบบแฝงเข้าไปอย่างเงี้ยมีความแบบเอา
ใช่
fruit เอาผลไม้มาแบบเออมาทำเออนั่นแหละเนาะอย่างที่เห็นใน MV
เออ ดีแล้วก็มีความ tie-in ทาลิฟด้วย
ไม่รู้เนาะ
whatever คือดี
ทุกคนสวยชุดสวยทุกคน
ใช่ครั้งนี้ comeback ครั้งนี้
ชอบชุดอะ
เพลง MV แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรชุดหน้าผมมันดูเข้ากันหมดเลยอ่ะ
ชุด แบบลงตัวดู perfect ใช่
ใช่มันไม่ได้มีอะไรขัดแย้งกันอะไรอย่างเงี้ยคือดีเสียงร้องแต่ละคนคือแบบ good
ตอนสุดท้ายที่มันเป็นทุ่งหญ้าใช่ไหมเอออันนั้นสวย
ใช่ที่ว่าเทน้ำส้มลงไปแล้วดอกไม้บานอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ดี
ไอรีนสวยอะ ซึ่งกีเสียงดีมาก
ใช่ชอบเสียงซึงกิเหมือนกัน
ใช่
SM อ่ะก็ SM อ่ะ
เนาะ
เออ
คุณภาพเสียงก็แบบ
good
power up อยู่แล้วทุกคน โอเค พี่ไอรีนสวยมากค่ะ เราฝากกันไว้เนาะที่ Red Velvet Power Up ก็ ถ้าครั้งหน้าอยากให้ reaction อะไรนะคะ
คอมเมนต์ข้างล่างเลย
คอมเมนต์มาข้างล่าง
comment down below
แล้วก็วันนี้เราไปก่อน อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์และกด subscribe เราด้วยนะคะ
ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
บาย